เอ๊ะแมวมันหายไปไหนนะ เอ๊ะ ไปไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหมียว เหมียวอยู่ไหนลูก หรือมันจะปีนขึ้นไปเล่นบนฝ้าตึกตึกโป๊ะไม่ใช่ละ นั่นมันจิ้งจก รถ เมียวเมียว รถเอ้ย เฮ้ย ทำไมกองผ้า ทำไมผ้าผืนนี้มันออกมาอยู่ขวางทางอันเดียวเนี่ย เอ้าทำไมผ้ามันนูนๆวะ เฮ้ย ไอ้รถ เข้าไปทำอะไรในนั้น เอ้าผ้าขยับตัวได้เว้ยหายใจเว้ยผ้าหายใจเว้ย เอาหายใจฮึกฮักฮึกฮักเอา รถเข้าไปทำอะไรลูก เข้าไปทำอะไร